ลูกกินได้ลูกกินเลย ใครตายเติมมาใครตายเติมมาไอ้จ่ายไม่มีแรงเลยเดี๋ยวกูตัดให้เดี๋ยวกูตัดให้
ลงมา
ลืมว่า เฮียต้องโฟกัสหินไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามานะ3 2 1วิ่งล่างล่างล่าง
สปีดให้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 
แล้วก็
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ 24 ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ MARG เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ตุบตายตุบตายปุบปับทัวร์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าของของผมเนี่ยมันก็ ของปานกลางอ่ะไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ ซึ่งเซตที่ผมใส่เนี่ยมันจะเป็นเซตประมาณนี้ครับ แล้วก็เซตที่เป็น damage เนี่ยมันจะเป็นเซตนี้ ซึ่ง รวมๆเนี่ย คิดว่าน่าจะ ถึกพอสมควรเลยครับ อย่างมีดเนี่ยก็10 เปอร์และกบแดง X ก็35 และมีการคน2ติด ทุกชิ้น อันนี้ 2-1 ด้วยซ้ำแต่ว่า ก็นั่นแหละครับมันตายง่ายเกินไป อันนี้ก็เป็นคอร์ส Shadow ที่เป็น คาแนลกันคนนะครับ แล้วก็ medium กันขนาดกลาง แต่มันก็ไม่พออยู่ดี ขนาดผมใส่เซตเนี้ย ผมโดน one hit ตายเกือบไม่เกือบอะทุกอย่างเลย เล่นไม่ได้เลยครับ ก็เลย war ไม่รุ่งมุ่งสู่ฟาร์มดีกว่าครับผม <laughs> ซึ่งหัวข้อคลิปในวันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการฟาร์มของผมนะครับ ว่าใน1อาทิตย์เนี่ยผมฟาร์มอะไรบ้าง แล้วฟาร์มยังไงใช้วิธีไหนอะไรไงไปก่อนหน้านี้ผมเชียร์ Lord Knight ไปนะครับ ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือถ้างบไม่เยอะนะ ไป snipe ไป Lord Knight ครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบอยู่นะครับ ว่างบเท่ากันเลยของเท่ากันเลย ตัวไหนเก่งกว่า เพื่อนๆก็ไปหาดูได้ในช่องนะครับ บอกเลยว่า มันเป็นความจริงที่คนงบน้อยจะมาเล่น snipe แล้วมันไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปเล่น Lord Knight เนี่ย มันสามารถเอาไปเป็นสารตั้งต้นเพื่อหาของฟาร์มได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ย จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับฟาร์มที่ไหนดี ฟาร์มที่ไหน earn เอาเป็นแบบฉบับของผมแล้วกันครับ เพราะผมไม่รู้ว่า ไอสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันถูกที่สุดหรือเปล่า มันได้กำไรเยอะที่สุดหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือวิธีที่ผมใช้มาตลอด ตั้งแต่ทำของฟาร์มตั้งแต่ high class มาแล้วกัน อ่ะเรามาแนะนำของ sniper กันก่อนนะครับ บอกเลยว่าหลังจากที่ guild war เริ่มแบบมันเปี้ยงเดียวเปี้ยงเดียวตายแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มไป ทำของสไนมาฟาร์มนะครับเอาง่ายๆว่าถลำตัวแล้วแหละ เริ่มฟาร์มสนุกแล้ว อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมทำมานะครับก็คือวานาแกนบวก9ครับ ผมบอกทุกคลิปเลย ถ้าใครมีบวก9เนี่ย ถอดของที่ดูด SP ออกให้หมดครับ อย่างตอนแรกเนี่ยผมเลี้ยงมัฟก้านะ ก็เอาออก อย่างปากเนี่ยผมก็ตอนแรกใส่ไอ้ปากอะไรวะ ปากอันเนี้ยครับ Explosion Gum ที่ฆ่ามอนแล้วเราได้ SP เด้งกลับมา 5 แล้วก็ลดปริมาณการใช้ skill อีก 3 เปอร์นะครับ แต่ว่าผมเอาออกแล้ว มันทันนะครับ แค่ชิ้นเดียวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดบวก 9 เราจะดูด mana ที่ 3 เปอร์ครับ นั่นก็คือหมวกใบเดียวเนี่ย มันเท่ากับไลเวิร์ดแล้วก็คอร์สส่วนหัวดูด SP แล้วก็คอร์สส่วนมัฟที่ดูด SP ใส่ 3 ชิ้นนะ แต่ว่าอยู่ในวานาแกนอันเดียวเลยสำหรับของที่อัปเกรดมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ธนูครับ ธนูผมไปตีบวก 10 มาได้ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ Paper X นะ ยังหลอนกับการถอดรองเท้าฟาเลนไม่หายนะครับ 14 รอบ จุกเหลือเกิน ก็เลยใส่ Paper ไปก่อน ตอนนี้ damage มันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เลอะไรครับ มันฟาร์มได้ ส่วนอย่างอื่นหรอ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็เป็นเซต Shadow Bit เสื้อ Beat เซต Physical 3 ส่วนเหมือนเดิมครับ stat อะไรก็ไม่รู้จับชัยเหลือเกิน แล้วก็อันนี้ครับ ปากถ้าเกิดว่ามันหมดอายุเนี่ย ผมก็จะมาใส่ Blue Polling Bubble นะครับ มันจะให้ All Stat 2 กับ Perfect Dot 2 นะครับ ส่วนหูเนี่ย ถ้าหมดอายุก็ไปหู Victory Ear ที่มันบวกฟรีนะครับ มาที่หัวข้อฟาร์มที่ไหนดี ฟาร์มที่ไหนคุ้ม แล้วฟาร์มยังไง แบ่งเวลาอะไรยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะฟาร์มหลังจากที่หลุดวันอาทิตย์มาก็คือเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เนี่ย ผมจะฟาร์มกล่องครับ ฟาร์มกล่องนั่นก็คือไป map ซาตานมอลล็อกครับ เพราะอะไร เพราะว่า map นี้เนี่ยมัน level monster เนี่ยค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ให้ shard เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ relic ให้ relic ครับ นี่จะเห็นว่าของผมเนี่ยมีโดดมาอยู่ 2 อันนะครับ นั่นก็คือเอาไว้ฟาร์มเก็บเลเวลตัวนี้ก็คือ Nameless นะครับ ส่วนอีก map หนึ่งเนี่ยก็คือซาตานมอลล็อก ผมจะต้องมาฟาร์มกล่องเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ 14,000 ถึง 15,000 นะครับ นั่นก็คือ <coughs> วันจันทร์วันอังคาร ผมจะอยู่ที่นี่เนี่ยเต็มเลยครับ แบบเต็มเวลาเลย หลังจากฟาร์มกล่องฟาร์ม relic ที่ซาตานมอลล็อกเสร็จเนี่ย ที่ต่อมาที่ผมจะมาเลยก็คือทอวอคาโนครับผม แต่ว่าที่นี่เนี่ยผมจะไม่อยู่นานนะครับ คือแบบครบ100ปุ๊บอะรีบออกเลย เพราะว่าตอนเนี้ยหิน 6.0 น่ะราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ จะดีก็มีแค่หินคาแนลอะไรพวกเนี้ยปะปลายครับ อย่างออสแตทก็พอได้นิดหน่อย 10 ออน แต่ต้องเป็นแบบไทพีไทอาร์หรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นนะไทเอ็มนี่คือแบบทิ้งเลย และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราไม่ต้องไปฟาร์มหิน 7.0 นะครับ นั่นก็คือ quest Rank up นั่นเองครับ อย่างที่เห็นเลยตอนนี้ผมอยู่คลาส S นะครับ โดยเงื่อนไขในการเก็บแต้มเนี่ยก็จะมี quest daily นะครับ นั่นก็คือการไปฆ่ามอนที่แลบ2 1,000 ตัว โดยการไปอย่างนี้ทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราได้ relic มาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหิน 7.0 จะเป็นหินเดียวที่ผมไม่เคยขาดนั่นเองครับ พอมาปล่อยที่นี่เนี่ยเราก็จะได้ไอ้ relic ของ Nameless มาด้วยนะครับ ก็เลยแทบไม่ต้องไปแวะ Nameless เลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เก็บเลเวลจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้กิจเก็บ rank เนี่ยมันหมดนะครับ แล้วมันขาดมือจริงๆ ผมก็จะไปฟาร์มที่ Nameless 3 ครับ บอกเลยว่าไม่ถึงครึ่งวันอะครบ100แน่นอนครับสำหรับที่ฟาร์มที่สุดท้ายของแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็คือ Abyssal Relic นะครับ หรือก็คือหิน 9.0 ที่เพิ่งมาใหม่ และน่าจะใช้เวลานานมากที่สุดแล้วครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 3 ที่ครับ นั่นก็คือ map ปลาไหลอีสูตรชั้น 6 เอ้ยไม่ใช่อีสูตรบาบิลันชั้น 6 ที่นั่นเนี่ยจะ drop ประมาณ 0.02 ครับ 0.02% อารมณ์แบบ drop การ์ดเลย แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกNightmare Pyramid ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 1 เนี่ยก็ drop 0.02 เหมือนกันครับ แต่ว่าที่ชั้น 2 เนี่ย drop 0.1 ก็ดีหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดว่าดีที่สุดเลยเนี่ยคือ map Nightmare Wanderer ครับ ไอที่มันอยู่ map เดียวกับบาโฟอะ map นั้นเนี่ยจะ drop 0.3 ครับ แต่ว่าต้องแข็งแกร่งหน่อยนะ คืนนึงเนี่ยหมดหลายสิบเด้งเลยครับคนในกิลด์เนี่ยแหละครับ คือวิธีฟาร์มในแบบฉบับของผมนะ ก็ไม่รู้ว่าถูกที่สุดหรือเปล่า แล้วกำไรที่สุดหรือเปล่า แต่ว่ามันก็พอได้รายได้อยู่ พอสมควรครับ ก็ไม่ได้อยากจะโม้หรอกครับ แต่ไอทุนเปิดไข่หาวานาแกนกับหาอิลูโอลิมาตีบวกเนี่ย ผมเอามาจากการเปิดกล่อง3เมืองเนี่ยแหละครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาทิตย์ก่อนๆเนี่ย คือผมจะแนะนำว่าหลังจากฟาร์ม3 map จบเนี่ย3เมือง3หินเนี่ย จบนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ไปฟาร์ม fragment หรือถ้าสมมุติเป็นอาทิตย์ก่อนเนี่ย ผมก็จะไปฟาร์มมังกรชั้น 3 นะครับ ที่โดนปลดกันรัวๆนั่นแหละ แต่ว่าพอหิน 9.0 มาเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย อันเนี้ยคือผมฟาร์มมา 2 วันแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยผมก็ลองเอา Knight ไปฟาร์มฮาร์ปี้ เอ้ยไม่ใช่คนละเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยมึน ตอนแรกเนี่ยผมก็ลองเอา Knight เนี่ยไปฟาร์ม Wanderer นะครับ มันฟาร์มไหวนะ ฟาร์มได้ แต่แม่งดุเดือดเหลือเกิน ทั้งปลด ทั้งปิด passive โอ้โห หนักจัด พอรู้สึกว่าแม่งเริ่มไม่คุ้มค่าเด้งแล้ว ผมก็เลยต้องมา map สำรองแทนครับ นั่นก็คือ Nightmare Pyramid ชั้น 2 ครับ map นี้ก็ไม่แย่ครับ เพราะว่า rate ตกเนี่ยมันอยู่ที่ 0.1 นะ Wanderer เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 0.3 นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะ ผมคิดว่า map อมอลลาเนี่ยมันคือคำตอบที่สุดแล้วครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานสักหน่อย ที่ผม plan ไว้นะ หลังจากวันอาทิตย์เที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยทำ quest อะไรเสร็จแล้วไปซาตานมอลล็อกครับ ทิ้งถึงวันอังคาร หลังจากได้ของตามเป้าแล้วเนี่ย ผมก็จะโยกไปทอครับ แล้วน่าจะใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง ซึ่งก็คือปิด MA พอดี พอเปิด MA มาปุ๊บผมก็จะพุ่งมาที่นี่ทันทีเลยครับ แล้วก็จะหาวันว่างสักวันครับ เพื่อไปทำ quest โลกินะ 12 ดันเล่นกับเพื่อนๆในกิลด์นะครับ เวลาจะซื้อของอะไรก็จะเจอกันวันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมจะรวยเป็นพิเศษครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้กล่องทองเลยเนี่ย ก็เจอกันอาทิตย์หน้าครับ โชคดี <laughs> แล้วก็ไอเซตที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย คือผมใส่เซตเดียวยาว4 map เลยนะ ผมใช้เซตนี้เซตเดียวเลยครับ ถึงซาตานมาล็อกเนี่ย มันจะมี skill นู่น skill เนี่ย แต่ว่าเราสามารถจบ damage ได้ใน2ฮิตครับ มันก็เลยไม่ค่อยถึงตัว ปั๊มไม่ลดเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อาชีพนี้เนี่ยกัดฟันทำของสักหน่อยครับ มันเก่งเลย รวมๆตัวของผมเนี่ยก็น่าจะมี300 ออน น่าจะไม่รู้ว่ะ น่าจะ 300-400 ออนนะครับ กะคร่าวๆจากสายตา แต่ก่อนจะมามีของแบบนี้เนี่ย คือผมก็ใช้ Lord Knight ฟาร์มนะครับ โดยใช้วิธีเดียวกับที่ผมบอกเลย ฟาร์ม 3 เมือง 3 map 3 หิน แล้วก็ไปฟาร์ม fragment ขายนะครับ นั่นแหละครับ จากที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมยิ่งมั่นใจครับ คือถ้างบน้อยเนี่ยไป Lord Knight ซะ แล้วพยายามหาของอัพของมาเรื่อยๆ แล้วค่อยขยับไป snipe ครับ แล้วจะบอกว่าไอหิน 9.0 เนี่ยมันสามารถเอามา op ใส่ของ cast ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟาร์มได้เลย ราคาดีแน่ๆ เพราะหลายๆคนเนี่ยต้องเปลี่ยนของแทบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเท้าเทม เท้า YGG แล้วก็เสื้อ SOV เสื้อ DY อะไรพวกนี้ op ใหม่ได้หมดเลย ถ้าใช้หิน 9.0 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาดตลาดแน่นอน ยังไงเม็ดหนึ่งเนี่ยมีหลายออนน่ะ ผมมั่นใจเลย ถึงปากจะบ่นครับว่า Guild War เนี่ย one hit one hit ตายไม่ได้เล่นเลย แต่ก็ยังเล่นอยู่ดีครับ ใจมันรัก สิ่งที่ผมต้องหาตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ damage และแต่เป็นกันคนกันไกลนะครับ ใครที่ตามคลิปผมมาก็น่าจะรู้แหละ หรือไปย้อน stream พี่ดีดูก็ได้นะครับ ของผมเนี่ย tier B บวก 10 ทั้งตัว damage แบบจัดจ้านเลยวิสาทจูเข้าดอกละ 3,000 damage ก็ไม่มี แถมเปาะอีกโดน one hit ทุกอย่าง เอาแบบคิดเล่นๆเลยนะ แบบเล่นๆขำๆนะ ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนมูลค่าของ wizard ของผมเนี่ยทั้งหมดน่ะมาเป็นอาชีพอื่นนะครับอ Lord Knight ก็ได้ ผมว่าแม่งน่าจะเก่งกว่านี้เยอะเลยคนละภาพเลยอะแต่ก็นั่นแหละครับ ใจมันรักแหละก็เลยเล่นไป เพราะฉะนั้นถึงเวลาอัพของแล้วครับ ไอหิน 9.0 น่ะ มันสามารถเอามา op ใส่พวกของ cast ได้แล้วนะครับ มัฟลมเนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ดีเลย แล้วก็เราจะมาบวก10กัน แตก1แตก2ไอสัตว์ชิบหายแล้ว แตก3สวย โอเค แล้วก็รอหาหิน ออ stat ของส่วนมัฟ 9.0 มานะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว1ชิ้น เด็ดไม่ได้ดิ แม่งยังเป็นน็อกธรรมดาอยู่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำถอดมาแล้วไปทำเอกได้ไหวชิว ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกมัฟลม คือคำตอบเนี่ยผมเหลือทางเลือกไม่มากแล้วครับ เพราะว่าโดนโบก็ตาย โดนระยะไกล โดนตายทุกอย่างจริงๆอ่ะ ทีแรกเนี่ยผมเล็งๆมัฟหนอนกับเท้าเทมเด็กอยู่นะครับ แต่คิดไปคิดมาเนี่ย ใส่อะไรผมก็ตายแม่งเหมือนเดิมอะครับ ก็เลยอ่ะมัฟลมละกัน ไหนๆก็มีอยู่ในคลัง แถมอีลูไม่ลดขั้นเนี่ยก็มีอยู่ในคลังเยอะแยะไปหมดก็เลยเอามาใช้ซะ สำหรับหินที่จะออฟใส่มัฟเนี่ยก็น่าจะเป็นหินออสแตทครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยผมเลือกเป็นเทมเด็กนะ แต่ไม่รู้ว่าจะออฟหินอะไรดี ยังดูๆไปก่อนนะครับ ไอ้ที่คิดหนักสุดเนี่ยคือคาถาครับ ทำ tier B มา damage แม่งแบบทุเรศมากอะ่ะ มึงไม่ควรจะเป็นอาวุธ tier แล้วถ้าใครบอกว่าทำไมไม่ทำคาถาเบอร์ tier C นะครับ พี่ออปติวิสาดไป test ให้แล้ว สรุปวิสาดดีแรงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือขึ้น combat บวก7ครับ แล้วผมจะเอาวิสาดดี้เนี่ยเก็บเข้าคลัง แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือตอนที่ผมกำลังขึ้น rank S นะครับ เอา OCA เนี่ยกดมา 500 นะครับ แล้วก็นั่งผสมอยู่อย่างเงี้ย ผมนั่งทำตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเสร็จประมาณตี 5โหตาลายชิบหายเลยพูดตรงๆ แต่ก็ขอบคุณหงธรณีด้วยนะครับ star โนหนึ่งของกิวไอเฮียที่ donate มาให้นะครับ น่าจะสมเพศผมแหละ ตายก็ง่าย damage ก็ไม่มีนะครับทำตัวเหมือนไม่มีของอะ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ถึงปากจะบ่นเนี่ย แต่ผมก็ยังรักเซิร์ฟนี้อยู่ดีครับ มันคือเซิร์ฟที่ดีเซิร์ฟหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะกิจกรรมคอนเทนต์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำดีมากนะครับ แต่ติดแค่ว่าไม่ค่อยอินกับ Guild War แล้วเท่านั้นเอง แต่เรื่องลง dungeon การฟาร์มการเก็บเลเวลเนี่ยผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลย คือพูดตรงๆนะผมเล่น Rag มาเนี่ยผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย มาแค่ Guild War PVP เก็บเลเวลทำของจบ แต่เซิร์ฟนี้คือแบบตั้งตีวนดันกันได้เป็นวันอะทั้งวันจริงๆนะ ถ้าวันไหนแบบคือวันลงดันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย 12 ดัน วนกันเข้าไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เอาไปทำตามได้ เอาไป adapt ได้ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดครับ แต่มันเป็นวิธีที่ผมเล่นตัว Knight จากของแบบชาวบ้านจัดอะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย จนมามีของที่บวก10บวก9แล้วก็มีแบบของพื้นฐานที่มันควรจะมีสำหรับ sniper ได้ครับ ก็ต้องขอบคุณ Lord Knight ตัวนั้นครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย